เอาแล้วเริ่มเกมมานี่คือเล่นกันเลยเหรอ เดี๋ยวขอเปิดคลิปก่อน วันนี้เราอยู่กันกับซีรีส์เกมสยองขวัญแบบ Analog Horror ที่มีชื่อว่า Ergophobia ผมเอาชื่อเกมไปแปะใน Google Trans เขาแปลให้ผมว่าโรคกลัวอากาศ ผมเกือบจะเปิดคลิปแบบนี้แล้ว แต่มันมั่วนะครับ จริงๆแล้ว Ergophobia คือโรคกลัวการทำงาน ที่หลายๆคนมักจะเข้าใจผิดว่ามันก็คือขี้เกียจ แต่ว่าไม่ใช่สำหรับคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยจะมีสภาวะหวาดกลัวสภาพแวดล้อมของการทำงาน อาจจะเป็นคนที่ทำงานอย่างหนักและรู้สึกกดดันมากเกินไป หรือสำหรับบางคนอาจจะเป็นการกลัวการถูกไล่ออก กลัวว่าตัวเองจะทำงานได้ไม่ดี หรือว่าอาจจะเป็นความกดดันอื่นๆระหว่างการทำงาน จนทำให้เขาหวาดกลัวการทำงานในที่สุด เพราะงั้นเกมสยองขวัญของเราในวันนี้เนี่ยเลยอยู่ในออฟฟิศ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมีเป็นซีรีส์เลย มีหลายภาคด้วยกัน สำหรับภาคแรกของเรามีชื่อว่าเครื่องถ่ายเอกสารมารผจญ มาดูกันว่าไอ้เครื่องถ่ายเอกสารนี้มันจะหลอนได้ยังไง <laughs> ฮ่าฮ่า ว้าว เสียงเกมคือเงียบมากนะครับ ไม่มี sound อะไรเลย มีตู้ปลา แต่ว่าเดินเข้าไปไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าผมต้องไปไหนกันแน่ ห้องนี้ ห้องนี้เปิดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน เอ๊ะ แต่ว่ามีรูปตกแต่งแปลกๆ อันนี้เหมือนเป็นรูปหัวใจอยู่ด้านบนเลย หวังว่าที่ทำงานนี้จะไม่ได้มีลัทธิอะไรอยู่นะ ฮะ โอเค นี่อาจจะเป็นเอกสารที่เราต้องเอาไปถ่าย ไป สอดใส่เครื่องแบบนี้แล้ว <laughs> ได้เหรอ มันเป็นเอกสารเปื้อนเลือดนะครับ เอาไปส่งที่โต๊ะหัวหน้าไหมอันนี้ นี่เรียบร้อยแล้วครับ น่าจะต้องไปถ่ายชิ้นต่อไปหรือเปล่า ตอนนี้ที่ทำงานก็ไม่มีใครนะครับ นอกจากเรา แบบมืดๆเลย ปึ๊บ ซีล็อกออกมา ไม่เห็น เอ้ย โอเค เครื่องทำงานอยู่ อืม อะไรไม่รู้แดงๆ แผ่นที่สอง มันมีอะไรแปลกบ้างไหม เฮ้ย เมื่อกี้แวบหนึ่งตรงตู้ปลาผมเห็นเหมือนแบบมีอะไรยื่นมือขึ้นมา บรรยากาศมันเงียบแบบเหลือเชื่อ มันทำให้ผมขนลุกเหมือนกันนะ โอ้ ถ่ายออกมาก็มีแต่เลือด ทำไมหัวหน้าต้องการของแบบนี้ครับเนี่ย ปะซึมเรียบร้อย โอเค ครบแล้ว แล้วไงต่อ เอ๊ะ ผมรู้สึกไม่สบายใจ มากๆ วู้ปริ้นหัวใจออกมาเป็นอันเลยเหรอ เหมือนเราเป็นลูกจ้างที่ถูกหลอกมาทำงานตอนดึกเพื่อเป็นเครื่องสังเวยอะไรแบบนั้นเลยอะ โอ้โห เรียบร้อย เลือดสาด หยุด อะไรก่อน เจ๊เป็นใครครับ เอ้า Ergophobia ประสบการณ์เกมสยองขวัญสั้นๆนะ เอาแล้วมันก็จบเท่านี้ สรุปคือเราน่าจะเป็นลูกจ้างในบริษัทที่ถูกหลอกไปเป็นเครื่องสังเวยให้กับเจ๊คนเมื่อกี้เหรอ เฮ้ และต่อไปก็เป็น Ergophobia ตอนที่สองที่มีชื่อว่าถ่ายทอดสดตดสยองขวัญ เออจริงๆไม่มีอะไรเกี่ยวกับตดเลยแค่ใส่มาให้คล้องจองเฉยๆ รอบนี้มีไตเติลเกมด้วยที่ผมดูไม่ออกเลยมันคือภาพอะไรครับเนี่ย อะไรอะระบบฉุกเฉิน ฮะ อพยพโดยด่วน เหมือนระหว่างที่เราทำงานอยู่จะมีภัยพิบัติบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งเขาเตือนให้เราอพยพ ผมว่ามันดูหลอนแปลกๆเราน่าจะต้องรีบออกจากที่ทำงานนี่แล้วไปกัน สัญญาณอะไรครับเนี่ยตืดตืดเอาเก้าอี้ขวางโอ้ระเนระนาดมันเหมือนแบบแผ่นดินไหวนะครับแล้วทุกคนรีบหนีไปหมดแล้ว แล้วทำไมเหลือเราคนเดียวครับเนี่ย เอ่อคอมทุกเครื่องเปิดจอเดียวกันเหมือนกันหมดเลย นี่มันอะไรกัน หืม เอ๊ะโอ้ต้องหารหัสเหรอเพื่อเปิดประตู เฮ้ จอนี้ดูแปลก มีสัญลักษณ์บางอย่าง การถ่ายทอด มือคือการควบคุม และหนังสือคือปัญญา การถ่ายทอดเอ้า หัวใจของเรายังไม่ขึ้นมา อืม ไม่เข้าใจ แต่ดูเหมือนภาคนี้ก็เกี่ยวข้องกับลัทธิอีกแล้วนะครับมีโปสเตอร์รูปตาแปลกๆถูกติดอยู่ หรือว่าเราต้องกดสัญลักษณ์ตามเมื่อกี้ ทีวีมือหนังสือแต่ว่ามีรหัสอีกตัวหนึ่งทีวีเหรอ โอ้ มันไม่ต้องไขอะไรเลยนี่ครับเป๊ะๆโว้ ภาพนี้หลอนจัดอะ อยู่กับคุณตลอดเวลาไม่ไม่ต้องมาอยู่กับผมได้โปรด เอ๊ะ ไอทีวีพวกนี้มันฉายรูปเหมือนกันเนาะ ไม่น่ามีอะไรโอ้ ลิฟต์ ลิฟต์ตัวเดิมกับเมื่อกี้เลยนี่นะ แต่ว่า เราไปไหนไม่ได้ โอเค Leave the weak เหรอ ทิ้งคนอ่อนแอไว้โอ้ ผมว่าชัดเจนละเราน่าจะถูกคนอื่นทิ้งนะ เกมที่แล้วเป็นเครื่องสังเวยส่วนเกมนี้ หืม อะไรครับเนี่ย โอ้ ดูยังไงนี่มันก็แบบ ลัทธิจัดๆอ่ะ มีแบบเลือด แล้วก็หัวใจที่กองอยู่นะครับ ซึ่งเราเป็นหัวใจสุดท้าย จงระวังเจ้าตัวนี้ อย่าเชื่อใจเขา ผมผมไม่มีทางเชื่อใจคนแบบนี้แน่นอน อย่าตามหาความช่วยเหลือ จงตามหาความรู้ โอ้ โอ้แล้วภาพนี้คือแบบ อย่างหลอน ผมไม่เข้าใจอะไรในเกมนี้เลย แต่ผมรู้สึกว่าถ้าผมกดไอ้นี่ปุ๊บ ผมซวยแน่ ปุ๊บ โอ้ ผมยังไม่ได้ถูกควักหัวใจใช่ไหม อะไรครับเนี่ย เอ๊ะ เหมือนทีวีจะฉายภาพแถวขอบบันไดนะครับ ต้องมีอะไรอยู่แน่เลย ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ทำอะไรไม่ได้ อาจจะเป็นข้างบน ตรงนี้ โอ้นั่น <laughs> โอ้มีการกระตุกด้วยมันโหลดผีแน่นอนนะ โว้วโว้วโว้ว หลอนหลอน ยังไม่มีอะไรนะครับ เราได้รีโมทมา เอามาเปลี่ยนช่องเหรอ โอ้เดี๋ยวก่อน เราลงมาข้างล่างได้ เกมนี้มันทำให้ผมขนลุกแบบแปลกๆอีกแล้ว ผม ผมว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่เล่นแล้ว ขนลุกอะ หัวใจ โอเค โอ้โอ แน่ใจนะว่าคุณจะปล่อยผมออกไปนะ ต้องหารหัสอีกแล้วฮะ อืม มาดูกัน เขาฉายที่ ประตูบานหนึ่ง มีสัญลักษณ์หัวใจอันนี้อีกแล้วนะ มันคือรูปตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ เปิดไม่ได้นะครับ หรือบางทีอาจจะไม่ต้องคิดเยอะกดรหัสเดิมไปเลย ถ้าได้นี่คือ หึ ผิด โอเค <laughs> นึกว่าได้ โอ้ หรือว่ามันถูกนะ อะไรครับเนี่ย มีรูปภาพหลอนๆกับรอยมือ อะไรไม่รู้แต่ผมเกลียดเกมนี้มาก มันบรรยากาศมันกดดันนะครับ แบบโดยที่ไม่ต้องมีอะไร ก็ ก็แปลกดีแหละ อืม หรือบางทีรหัสอาจจะเป็นมือหมดเลย จากที่เราเห็น ใช่เหรอ โอเค แต่ผมรอดแล้ว ลาก่อน ลาก่อน เฮ้ย ผมว่าแปลกๆ ไม่นะ โอ้นั่นมันพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มข้าวคอยาวคนนั้น ละทิ้งมุมมองของคุณโอบกอดมันไว้ในหัวใจ คุณเห็นมันแล้วใช่ไหม มันไม่ง่ายที่จะใช้ชีวิต What ผมไม่เข้าใจเลยในเกมของคุณเลย อยู่กับคุณตลอดเวลา บริษัทฟรีไทม์ อ่า ส่วนตัวผมชอบเกมไทยเอกสารมารผจญมากกว่า แล้วก็มาถึงตอนที่สามของซีรีส์บ้านี่ ผมไม่อยากเล่นต่อแล้วเนี่ย รู้สึกมวนๆที่ท้องแปลกๆ ภาคนี้มีชื่อว่าโฆษณาพาสวย อยู่กับคุณตลอดเวลา คอนเซปต์ยังเหมือนเดิมนะครับ ผมแอบสงสัยว่าเรื่องทั้งหมดนี่อาจจะเกิดขึ้นในบริษัทเดียวกันก็ได้นะ ถ้าเราเล่นไปเยอะๆอาจจะรู้ว่ามันคือบริษัทอะไรกันแน่ โอ้ จอเหลืองมาก่อนเลย เอ เหมือนเป็นโปรเจคเตอร์ฉายหนังนะครับ เอ้ย รอบนี้ดูมีสีสันขึ้นมาหน่อย เออ ส่วนหนึ่งที่ทำให้เกมนี้มันน่าอึดอัดคือมันดูไม่มีสีสันที่ ที่น่ามองเท่าไหร่มั้ง ที่ผ่านมามีแต่สีดำแล้วก็สีหม่นๆอะไรแบบเนี้ย รอบนี้ดูมีสีอื่นบ้างนะครับ แต่ก็ งงเหมือนเดิม อันนี้คือลายรหัสเหรอ สามเจ็ดสี่ห้า เฮ้ เอ้า มันถูกหรือมันผิดครับเนี่ย สาม เจ็ด ห้า สี่ เย้ ผมควรจะดีใจใช่ไหมเนี่ย อยู่กับคุณตลอดเวลา โอเค ได้สคริปต์มาแล้ว ได้เวลาไปดูโฆษณาของเราต่อ ใช่ไหม นี่ฉาย with you all the time แล้ว แล้วไงต่อ ต้องไปหามาเพิ่มเหรอ โอ้ เปิดได้ด้วยนะครับ ห้องนี้ อุ๊บ <laughs> ต่อไม้โดนสับ เฮ้ย ตัวนี้ดูหลอนจริง ตั้งแต่เล่นมาภาคนี้ดู work สุดนะครับ ดูท่าทางเหมือนเป็นเกมสยองขวัญที่มีอะไร อุ้ย เอา หลอนกันเล็กน้อย โอเค ผมได้หัวใจมาด้วย ว้าว โอ๊ย จุ๊บจุ๊บ โอ้เนี่ยนี้ก็จำเหรอ ผมไม่รู้ว่าต้องเอาหัวใจมาทำไม หรือบางทีหัวใจอาจจะมีไว้ใส่ไมโครเวฟ คุณต้องล้อผมเล่นแน่ๆ นั่น อะไรครับเนี่ย ไอเกมบ้านนี่ทำผมขนลุก ว้าว หัวใจกลายเป็นแผ่น น่าจะต้องไปวางที่สไลด์ โอเค ค่อนข้างชัดว่าเราน่าจะต้องทำให้ไอ้สไลด์นี่สมบูรณ์นะครับ ในภาคนี้ นะ เริ่มเป็นรูปร่าง กลับไปดูที่ห้องคอมกัน ไหนดูซิต้องทำอะไร อ้าว ทำอะไรไม่ได้แฮะ เอ๊ะ โอ้ ว้าว เดี๋ยว ก็คือผมต้องเอาหัวไปวางให้ถูกโต๊ะ อะไรแบบนี้เหรอ อันนี้ต้องวางโต๊ะไหนอะ มันมันเป็นคนปิดจมูก จมูก เอ๊ะ อันนี้เหรอ โอ้ เหมือนเอาไล่พนักงานไปทำงานยังไงอย่างนั้น ส่วนพี่คนนี้หน้าตาเหมือนตรงนี้เลย ผมขนลุกมากๆ โอเค อ่ะนายแล้วกัน ส่วนนาย นายมาตรงนี้ อ่า ปิดปาก ผมว่าน่าจะผิดว่ะ <laughs> เอ๊ะ หรือผมคิดเยอะไป มันอาจจะแค่วางตามสีก็ได้นะครับ อันนี้สีแดงใช่ไหม อันนี้สีฟ้า อ่ะ ก็ใส่อันนี้ อันนี้สีดำก็ไปวางนู่น ส่วนอันนี้สีขาว ปึ๊บ <laughs> จริง เชื่อ คือ puzzle เกมนี้อาจจะไม่ต้องคิดเยอะเกินไป ผมได้ตอไม้มาแล้ว โอ้ เดี๋ยว ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ โอ้แล้วมันก็แม้กระทั่งในห้องน้ำก็ยังมีนาย เริ่มหลอนแล้ว เอาล่ะ ได้เวลาวางตอไม้ลงไป เย้ with you all the time อันนี้ อันนี้ได้ยัง หืม นายยังต้องการอะไรอีกอย่างนั้นเหรอ ผมรู้ได้ยินเสียงแปลกๆ เนี่ยมันขยับ คุณ <laughs> มันหันหลัง ตอนแรกมันไม่ใช่แบบนี้ป่ะ เออ อันนี้ห้องอะไร โอ้ ห้องที่ไม่เคยเข้ามาก่อน ต้องมีอะไรแน่ๆเลย นี่ อ่ะ ปิด เอา ปิดแล้วเกิดอะไรขึ้น อ๋อ เอาได้เลยเหรอครับ แผ่นใส ขอบคุณครับ มีกระดาษเปล่าอยู่ ซึ่ง ซึ่งอ่านอะไรไม่ได้ ปึ๊บ เรียบร้อย ได้มาอีกแผ่นหนึ่ง เย้ ผมว่ามันมาแน่เลย อุ๊ย หืม มาจากไหนกันเยอะแยะครับพ่อหนุ่ม มีมีดด้วย ผมหยิบมีดก่อนได้ไหมป้องกันตัว โอ้ ไม่ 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 อย่าตามมา ได้โปรด หยุด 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 เล่นมาถึงตรงนี้ผมบอกได้เลยว่าผมเกลียดไอ้เกมบ้านี่ อืม มีสไลด์ในห้องน้ำด้วย โอเค ผมว่าถ้าผมเป็นคนดูที่มาดูคลิปนี้มันก็ดูไม่น่ากลัวนะครับ แต่ตอนผมเล่นนี่แบบ ผมไม่ไหวแล้ว หนักเกิน อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ โอเค เขากำลังต้อนรับผมไปที่ลิฟต์ ไอ้ลิฟต์นี่มารผจญทุกภาค ไม่ต้องห่วง ยังไง ว้าว แล้วก็จบเท่านี้ เอาล่ะ แล้วนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Ergophobia ผมไม่รู้ดิ นี่อาจจะเป็นเกม Analog Horror ที่ผมเล่นแล้วอึดอัดที่สุด คือมันอธิบายไม่ถูก แต่ผมว่ามันอึดอัดมากตอนที่เล่น เอาล่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ในช่องผมเนี่ยก็จะหาเกมสยองขวัญที่น่าสนใจมาเล่นให้ดูเรื่อยๆ รวมทั้งยังมีเกมเก่าๆที่น่าติดตามด้วยนะครับ กดมาค้นดูในช่องได้ เอาล่ะ วันนี้ผม เอาล่ะ ไว้เจอกันคราวหน้า บายบายครับ พักก่อนให้ตายเถอะ